สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่ที่หกรถดำสองรถขุดอ๋อ วิเตอร์น้องวิเตอร์ วิเตอร์ห้าร้อยสามซีซี แรงดีครับ อ๋อ <laughs> เห็นได้ว่า ห้ารถดำ ลงเล่นน้ำน้อง <laughs> ล้างช่วงล่างไปในตัวนี่เป็นน้ำฝนที่ ข้างล่างดินแข็งครับดินแข็งก็ น้ำฝนตกมาก็ลงล้างรถ ไม่จมครับไม่จม เอ็ม ซีโร่ พี่น้อง จัดให้เอา เจอกับฟุโซ่หน่อย หัวบดุกพี่น้องสองสี่ โอ้ ชันไม่ชันดูเอาครับ อ่านครับ โอ้ทีมงาน ไพฑูรย์นี่ใช้แต่ มิซูบิชิฟุโซ่ครับ อ๋อ ตาหวานขึ้นน้ำไม่ได้นะ <laughs> ลื่นครับลื่น <laughs> ลื่นครับน้องลื่นครับ นานนาน <laughs> ลื่นตมครับสองร้อย ซี อี อยู่นู่นครับ นี่ เอ็ม ซีโร่ รุ่นแปด หกสูบกับสี่สูบนะ เปิดบ่อใหญ่ก็ ยังดินยังไม่หมดพี่น้องเก็บเก็บทางก่อน ค่อยๆไปครับ สองร้อย ซี อี ก็เนี่ยตรงตรงนี้ต้องเอาให้หมดครับ เหลืออีกนิดนึง อ๋อขอเล่นน้ำสักตั้งหน่อย ขึ้นบอไม่ได้ครับ ลื่น นี่จัดเต็มปุ่มเลย ค่อยๆไปค่อยๆไป พอฝนตกเมื่อคืนก็ เอ็ม ซีโร่ รุ่นแปด จัดเต็มอุ้มเหมือนกันครับแต่ก็ไม่รีบไปร้อนค่อยเป็นค่อยไป สองร้อย ซี อี ก็อยู่ฝั่งโน้นครับทะลวงทางโน้น เป็นงานขุดถมนะขุดถม ทำสวนสาธารณะครับ เออ ไม่ธรรมดาแกก็จัดเต็มเหมือนกันนะ เอ็ม ซีโร่ รุ่นแปด ค่ายโคมัสึครับ นี่ มีแต่ อ่า เอฟ เอ็น สองห้าสองสี่ครับนะ ชันนะน้องตรงนี้ชันนะ แล้วก็ใกล้ๆด้วยนะ โอ้โห มีสายเข้าพี่น้อง ให้ดูมิซูบิชิ เอามาแล้วครับทางโน้น รถขุดสองคันจัดเต็ม เอฟ เอ็น สองห้าสองสี่ครับ อุโซ จอดจอดเรียงหน้ากันมาเลย มาแล้วครับ โอ้ ใส่เต็มกล่องนะพี่น้อง ไหวไหม โอ้ ทดสอบความแข็งแกร่งครับ สุดยอดครับสุดยอด แรงดีครับแรงดี แรงดีไม่มีตก ทีมงานเฮียไพฑูรย์ใช้แต่ฟุตโซ่ครับอ๋อ ไหวไหม ชันใกล้ๆเลยพี่น้องสามสิบ ห้าองศานะ สี่สิบนู่นแหละ เออ แรงดีครับเกียร์ดีมาก แพ็คคู่ครับไอ้หนุ่มซามูไร ลุยกันต่อ ฝนตกก็ยังทำงานได้ครับ ถือว่าสุดยอด ดินจะหมดแล้วเก็บตรงนี้ครับเก็บตรงนี้เสร็จ ก็สวย บอกว่าจะออกมาสวยเก็บน้ำได้ดีครับเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้ง สามัคคีคือพลัง สี่สูบกับหกสูบแต่ว่าก็ อาจจะขับไม่ฟาดนะพี่น้อง ไปเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อน นะครับ ก็ อาศัยอุ้มหนัก งานออกมา ดีครับดีมากเลยนะ ผลงานการขุดก็ ไม่เลวครับ อ๋อ ดำนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับหกคัน รอเลยรอเลยเรียงคิวเข้ามา ส่วนใหญ่จะเป็น ฟุโซ่ครับใช้มิตซูหมดเลยมีฮีโน่หนึ่งคันนะครับวิเตอร์ห้าร้อย โอ้พลังมาก็วิเตอร์นี่จะสามร้อยสี่สิบสี่นะ แล้วก็ฟุโซ่ เอฟ เอ็น สองห้าสองสี่ สองสี่ศูนย์แล้วก็มีมิโซ ฟุโซ่ตาหวานครับน่าจะน่าจะสองหกหรือสองสามนะเดี๋ยวดูให้ครับ ทีมงาน ไพฑูรย์ก็จะใช้แต่โคมัสึครับนะ นี่แกะป้ายแดงมาเลยสองคันนะ ก็มิซูบิชิครับใช้รถดำมิซูบิชิอ่ะ นี่ครับน้ำทะลักมาเลยนะ แต่ยังไม่ท่วมน้องยังไม่ท่วมน้ำฝนเล็กๆน้อยๆเอ้า ตาหวานครับตาหวาน ไหวไหม โอ้ เออใส่หลายใส่หลายพี่น้องเอ้ย จังจังจัง อ่ะ ได้เวลาออกตัวแล้วพี่น้อง เอ็ม ซีโร่ จัดให้เต็มเลย โอ้ วัยรุ่นวุ่นวายว่าซานเพิ่นเขียนไว้นะ โอ้ใส่เยอะครับ เต็มบล็อกเลย ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ